ถึงแล้วครับ Pattaya Walking Street อ่าพอดีป้ายไฟเสียครับ Walking Street ของพัทยานะครับ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด มาดูกัน ไกด์จีน พาคนมาเดินครับแต่แทบไม่ได้ซื้ออะไรเลย น่าเสียดาย มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยครับนี่สบายครับปลอดภัยแน่นอน สาวน้อยตกน้ำนี่ครับสาวน้อยตกน้ำตอนนี้ยี่สิบนาฬิกาครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบหกนาทีโอ้สวยครับนี่สาวๆเยอะเลยครับแสงสีเสียงครบถ้วนเมื่อก่อนร้านปิดไปเยอะนะครับตอนที่ช่วงโควิดครับแต่ตอนนี้กลับมาใหม่อาจจะไม่คึกคักเท่าก่อนโควิดนะครับนี่เป็นส่วนย่อยครับนี่ถนนสายหลักนะครับนี่เป็นส่วนย่อยจะ work หรือเปล่าเมื่อก่อนเงียบไปทีหนึ่งสวยๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นอ่าดูใหม่นะครับสวยๆทั้งนั้นคนเข้าจริงๆมีน้อยครับส่วนมากมีแต่คนเชียร์แขกครับนี่ข้างในนี้ก็ค่อยเขามีคนเลยครับเสียดายครับมีร้านขายเพชรด้วยครับโอ้แม่เจ้ามาเปิดตรงนี้จะมีคนเข้าหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับโอ้ร้านรวงเต็มไปหมดเลยครับอย่างนี้จะไหวไหมครับโอ้สุดยอดไหมครับเราจะเดินผ่านย่านที่มีสุภาพสตรีเยอะๆดูซิว่าน่าเข้าไหมถึงแม้จะดูไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับแต่ว่าอันนี้สองทุ่มครึ่งครับเขาบอกว่าต้องสักประมาณสี่ทุ่มอาจจะมีคนมามากกว่านี้เยอะแต่ผมก็ไม่เคยอยู่ถึงสี่ทุ่มเลยครับส่วนมากก็สักสองสามทุ่มก็ถือว่ามากสุดแล้วครับนะดูสุภาพสตรียืนกันเต็มไปหมดเลยครับเอาละครับผมต้องกลับแล้วนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ